ดูวิธีการ
Do it! Do it!
ได้ยัง
Brianna! สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครับช่อง Brianna's Club ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม ไดร์เป่าผม Pinball Challenge
กติกานะคะก็มีอยู่ว่าค่ะเราจะใช้ไดร์เป่าผมใช่ไหมบรีเป่าลูกปิงปองนะแล้วถ้าเกิดลูกปิงปองนะคะมันไปหล่นตรงไหนก็จะได้อย่างนั้นนะด้านบนนี้จะเป็น
เงินรางวัล
เงินใช่ไหม
ถ้าได้เงิน
100 บาทแต่ถ้าข้างบนเนี่ยไม่ได้นะไหลลงมาข้างล่างนี่นะคะก็จะเป็นของที่เราจะต้องโดนทำโทษ
โอ้ย
จะโดนแปรงฟันด้วยสิ่งนั้น
ว้า
โอเคใครจะเล่นก่อน
ย
เลย
เอาได้
ออก คนแรก
น้อย
นายออกมีอีกสอง อันยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
โอเคค่ะพี่ฝันคนแรกพี่ฝันพร้อมแล้วเราจะเริ่มแล้วนะคะ
หนึ่ง
มา
สอง
ได้เป็นอะไรอ่ะ โอเคค่ะพี่ฝันตกหมายเลข3ได้
โอ้โห
มาสเตอร์
พี่ฝันสวยมากเลยค่ะ
ได้แปรงฟันกับมัสตาร์ดนะ ยาสีฟันแบบใหม่
อร่อยเลย
รุ่นใหม่ น้องเขย่าก่อนไหม
เขย่าก่อน
เขย่า
ไม่งั้นมันจะเป็นน้ำอย่างเดียว
อย่ามัน จะได้เข้มข้น
ฟันเหลืองแน่เลยค่ะ
เราจะมาทดสอบยาสีฟันรุ่นใหม่
นี่มีแต่คนเขาแปรงฟันให้ขาวอันนี้เราแปรงฟันให้เหลือง
แปรงฟันได้เหลือง
กินเลยกินเลยกิน
กินเลยเขาแปรงเพื่อฟันขาวแต่อันนี้แปรงเพื่อฟันเหลือง
เดี๋ยวอยากกินเลยแปรงเลย อ๋อ เปิดปากเปิดปาก
อ้าปาก
โอเคค่ะคนที่สองน้อง Brianna พร้อมหรือยัง ดูยังออกกำลังกายอยู่น่าจะยังไม่พร้อม
โอเคเริ่มได้แล้ว
โอเคพร้อมแล้วค่ะโอเคพร้อมแล้วเตรียมตัวเริ่มได้ มาลุ้นกันนะลุ้นนะได้อะไร
ไป
ได้อะไรได้อะไรโอ๊ย
ได้อันเดียวกับพี่ฝันเลย
Brianna ก็ตกที่เลข3เหมือนพี่ฝันนะคะ
ตอนแรกนะคะหนูหัวเราะพี่ฝัน
กรรมตามสนอง อย่าไปหัวเราะคนอื่นเขา
นี่ค่ะยาสีฟันรุ่นใหม่
คัพเค้ก
แปรงแทนไหม
เป็นกำลังใจให้ หน่อย
Oh, Cupcake is your support dog.
โอเคค่ะ
โอ้ my god
โอ้โอ้โอ้
ทำไมเยอะจังเลย
จุ้ง
ไม่เยอะเท่ากันเท่ากัน
หนึ่งสองสาม
กินเลย
กลิ่นมันดีมากเลย
แปรงฟันเลย
พี่ฝันลองแล้วกลิ่นดีมากเฮ้ยเย็น
มัน ฟันสีเหลืองแล้ว
นึกถึงไอเนี่ยเวลาเรากินทุเรียนอ่ะ
Oh my god
เปิดปากเปิดปาก
สวยดีนะคะแฟชั่นใหม่ฟันสีเหลืองอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นคนต่อไปกันเลย
โอเคนะคะ คนต่อไปตามพี่เคสค่ะ มาลุ้นกันว่าพี่เคสจะได้เงินหรือว่าจะได้กิน หรือว่าจะได้โดนทำโทษ
ไปดูกันค่ะ 1 2 3
โอ๊ย
ได้
20 บาท
ต่อไปจ้าสกายเลอร์
มาดูสิว่าสกายเลอร์จะรอดจากของไม่ดีหรือเปล่า เย้สกายเลอร์พร้อมยัง
พอแล้วครับ
พร้อมแล้วลุย
1 2 3 ไป
โอ้
เอาอีกเอาอีกต่อเลย
อ้าว
อีกรอบหนึ่ง
เบาๆพี่รถเบาๆ เออ
ที่หนูคิดนะคะสกายแล้วก็หัวเราะพี่ฝันด้วย
เดี๋ยวทุกคนผมไม่ใช้แปรงฟันกินเลย
ฮะ
โอ้
นี่
สุดยอด
สุดยอดไหนยิ้มให้กล้อง
อร่อย
อร่อยด้วย
หน่อย มันไม่พอเพราะฟันยังไม่เหลือง ต้องใส่ให้ฟันเหลือง
ใส่ให้ฟันเหลือง
บีบดีๆ
โอ้
โอ้ ดูหน้าพยายามแบบข่มมากเลยเนี่ย
สุดยอด
เดี๋ยวเรานะคะจะสลับของทำโทษนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะไม่งั้นทุกคนก็จะต้อง โดนแปรงฟันด้วยมัสตาร์ดนะคะ
ถูกต้อง
คนต่อไปคือ daddy
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ
กดไลค์เป็นกำลังใจให้ daddy ด้วย โอ้กองเชียร์เยอะ เอามา 1 2 3
Lunch.
ทำไม
1 2 3โอ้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 
ดีนะสลับให้ ไม่งั้นแหละ โอ้ daddy โดนพริกค่ะ กินพริกเลย โอ้
โอเค
ฝรั่งกินพริก
อันนี้ไม่เผ็ด
ทั้งหมดเลย
ใช่ไหมไม่เผ็ด
ไม่กินไปหมดเลย everything Oh my god สุดยอดมากนะดิ
อ๋อโอเค
คนไทยยังเผ็ด
เหมือนพ่อเหมือน
ไม่เผ็ด
เลย
ไป
ลูก
เหรอ
กินน้ำ
เลยค่ะ
ไม่เผ็ดเหรอ
ไปกินน้ำ
เดี๋ยวนะพี่กี้ทำเป็นเก่ง
เมื่อกี้คือนิ่งมาก
พี่กี้ทำเป็นเก่ง
โอ้แบบ อืม
เห็นไหม
เผ็ด
เมื่อกี้คือนิ่งแบบว่าเหมือน
อืม
นิกกี้ทำเป็นเก่งนี่ตอนนี้เผ็ดมากเลยนะคะ อุ๊ย เราไม่น่าไปหัวเราะเขาเลยเคส
เดี๋ยวต่อไปป้าพึ่งเหรอ
เราจะโดนไหมเนี่ย โห
โอ้
ถึงขนาดต้องกินนมเลยเหรอ daddy
อืม
เหงื่อแตกมาก
เจ็บปาก
เผ็ดไหม
เผ็ดมาก
ขนาดคนไทยเรายังไม่รอดเลยอ่ะ
อืม
โอ้น่าสงสาร daddy
ฝรั่งกินพริก
กดไลค์เป็นกำลังใจให้ daddy ด้วยนะคะ
อ่า
อุ้ยใครตด
ไม่ใช่ เล่นกล่องกระดาษ
นึกว่าใครตด เกดเอานะ
ขอโทษค่ะ
อุ้ยคนนั้นชอบ คนที่จะมาชิงรางวัลนะคะ และได้ 1,000 บาทก็คนนี้เลยค่ะ
โอ้
เพราะว่าซ้อมมือมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ
โอเค
กดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่พึ่งด้วย
เปิดระดับกลางๆก็พออย่าไปเปิดแรง ดูวิธีการ
นี่ ยังไงยังไง
Do it! Do it!
ไงยังไงยังไง อันนี้คือของจริงเขาไม่ได้โม้
บอกแล้วของเราพูดอย่างไหนได้อย่างนั้น
เขาไม่ได้มากันเล่นๆนะเนี่ย
เย้
โอ้
เดี๋ยวสแกนอีกรอบหนึ่ง
ไหนสกายเลอร์ลอง
go
เฮ้ย
โอ้
ห้ามทำแบบนี้
นี่อันนี้ถือว่าขี้โกง
เอาใหม่เอาใหม่แต่ห้ามทำอย่างนั้น
ห้ามได้ก็คือได้นะสกายเลอร์
หนึ่งสองสามเอา
เบาๆเบาๆ
หนึ่งสองสาม
ตีโค้งดีๆ
นี่
แรงไป
โอ้โห อันนี้แหกโค้งแล้วลูก
แรงไป
แรงเกิน
เฮ้
เฮ้ย
ย
อันสุดท้ายแล้วนะ
เงิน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 
คิดว่าได้ไหม
น่าจะไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวก็เป็นไปตามปาก เราต้องมั่นใจว่าเราได้
ได้ โอ้
เห็นไหมล่ะแม่บอกแล้ว ได้พริกค่ะทุกคน
ได้กินพริก
เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองแล้วเราถึงจะได้ตามนั้น
เราต้องกินพริก
กินไปเลย
โอ้
หนึ่งสองสาม ให้กินนิดเดียวอ่ะ มีนิดนึงอันนั้นก็เกินไป อีกนิดนึง
โอ้โห
เอาเดี๋ยวเสร็จแบบเดี๋ยวดีโอเคคนต่อไปใครอยากจะชิงเงินรางวัลเร่เข้ามาเลยค่ะ
มา เราอาจจะไม่หวัง 1,000 แต่เราหวัง20 บาท
โอเค
มาลุ้นกัน20 บาทต้องเป็น
ใช้เทคนิคพี่นะเบาๆเบาๆ
เบา
เปิดระดับกลางๆ
เฮ้ย
ค่อยๆไล่ไปค่อยๆไล่ไปเน่
นี่
โดน
เดี๋ยวนะเราเกิดมาคู่กัน โอ้
ไม่ต้องเยอะมากลูก
เบน่ามันไม่ใช่ช็อกโกแลตลูก
เฮ้ยมันแต่มันจามนะเยอะไปเปล่า
โอเค You ever heard of the cinnamon challenge?
อ๋อ
มันต้องกินอย่างนี้
อ๋อเหรอ
จริงเหรอ
ใช่
ครึ่งหนึ่งได้ไหม
โอเค โอเคต้องกินอ้ำเลย
ลองดู อุ้ยจามแน่เลย
แต่หอมหอมเนาะ
หอมหอมหอม
1 2 3
เป็นยังไงอะ
มันหวาน
คนออกปาก เหมือนคนแก่เลยไม่กิน ไปขายได้นะ
ไปห้องน้ำไป
ทุกทีที่พี่ฝันพูดนะ เหมือน beatboxer
ขอตังค์
หนึ่ง
สอง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย พริกอีกแล้วทุกคน
เปิดปากปิดตา
พี่แกปิดตาเลย
ไม่ปิดอ่ะเปิดปากปิดตา
ปิดตาเลย
เดี๋ยวนะคะพี่เคสเป็นคนไทยให้กินครึ่งหนึ่ง
โอเคโอเค
อร่อยใช่ไหม
ก็เผ็ดเหมือนกันนะคนไทยก็เผ็ด คนไทยก็เผ็ดเป็นนะ
อย่าให้เห็นกินน้ำเคี้ยวอร่อยอร่อย
ห้ามกินน้ำห้ามกินนม ไหวไหมไหวไหม
ไหวไหมไหวเอาต่อ
โอเคพอแล้ว แล้ว
โอ้โห
เผ็ดจริงนะเผ็ด
สุด
โอ้
จริง
ยอด
โหเมื่อกี้นะคะสนุกมากเลยค่ะแล้วก็
แล้วก็แม่เพิ่งได้เงิน
ว้าว
1,000 บาทคนเดียว
ส่วนพวกเรานั้นได้กินของที่อร่อย
เดี๋ยวพี่เคสได้20 บาทด้วย
ได้20 บาทอยู่
เออใช่ เออ
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่อง
โอ้
Brianna's Club นะคะบ๊ายบาย